สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ สำรวจเส้นทางกันนะครับ ระหว่างหมู่บ้านเดื่อนะครับ ถึงหมู่บ้านจานนะครับ ฝั่งนี้เป็นตำบลผือใหญ่ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นตำบลหนองม้านะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศเส้นทางไปด้วยกันนะครับ นี่ก็มี น้ำนองๆอยู่ ถนนดีนะครับ ถนนดีแต่ว่า เล็กไปนิดนึง การสัญจร ช่วงระหว่างแซงกันก็จะ หลบหลีกกัน ก็เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ ดูต้นข้าวดู วิวนะครับ ช่วง 4:30นะครับ 4 โมงเย็น บรรยากาศท้องทุ่งนาวันที่ 1 ตุลานะครับ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาตรงนี้น่าจะสัญจรไม่ได้นะครับ คงจะท่วมเหมือนกัน เห็นร่องรอยของน้ำที่ล้นถนนอยู่นะครับ น่าจะประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆนะครับตรงนี้ เชื่อมกันระหว่างทางคอนกรีตกับทางลาดยาง นี่เราหลุดจากทางลาดยางแล้วจะเข้าสู่ถนนคอนกรีตนะครับ โอ้ตัวนี้มันจะเป็นเวิ้งๆนะครับเนี่ยเป็นที่ลุ่มๆหน่อย ต้นข้าวเขียวๆแต่ยังมีเมฆฝนอยู่นะครับข้างหน้าเรา ก็จะมาเป็นช่วงๆข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีน้ำอยู่นะครับ น้ำล้นอยู่เด็กๆเล่นน้ำกันอยู่ หรือว่าหาปลากัน เดี๋ยวเราไปดูกัน น่าจะไปได้อยู่นะครับโอ้น้ำเยอะ ต้องหาปลากันนะครับเนี่ย โอ้น้ำยังเยอะอยู่นะครับ โอ้ข้างหน้า เด็กเล่นน้ำกันครับ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ครับน้ำมันล้นอยู่ตรงนี้ สมัยผมเป็นเด็ก
เฮ้ยกระโดดเลย
ก็ชอบแบบนี้นะครับมันตื่นเต้นดีพอเด็กๆเห็นน้ำนี่ชอบมากเลย นี่เป็นบรรยากาศนะครับ แต่รถก็ผ่านไปได้อยู่ครับโอ้เดี๋ยวนี้มันช่วงถนนน้ำล้นถนนก็มาเล่นน้ำกัน <laughs> มีผู้ปกครองมาคอยดูแลนะครับ บรรยากาศ มาล้างรถมาเล่นน้ำกัน
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับแต่รถก็สัญจรได้ปกตินะครับ
บรรยากาศ เด็กน้อยก็จะมักเล่นน้ำ อืม เห็นไหม มันมาทางนี้
ค่อยๆไปนะครับเส้นนี้ โอ้ล้นเป็นบริเวณกว้างนะครับแต่ก็มาเล่นน้ำกัน อีกหนึ่งบรรยากาศสำหรับ น้ำท่วมนะครับผมไปแถวราศีสไลก็เห็นคนเล่นน้ำอย่างเงี้ยระหว่างทางนะครับ มันเหมือนกับเห็นน้ำแล้วมันมีความสุขนะน้ำพอประมาณนะถ้าน้ำเยอะก็ไม่ไหว นะครับ
น้ำล้นทาง
น้ำล้นถนน คนก็หาปูหาปลากันครับช่วงนี้ ใส่มองใส่ข่าย ครับข้างหน้าเราจะเป็นบ้านจานแล้วนะครับ ก็ดูบรรยากาศต้นข้าวแล้วก็หากใครที่อยู่แถวนี้ก็จะเห็น ถิ่นฐานหรือว่าบ้านเกิดนะครับ เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสได้ผ่านมานะครับก็จะได้ ชมบรรยากาศไปด้วยกันผมก็นาทีเป็นปีครับผมจะได้ผ่านมาเส้นนี้ นะครับก็ถือว่าตั้งใจมานะครับตั้งใจมา เลาะดูน้ำให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ จากตรงนี้ไปเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อ ไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับสี่แยกบ้านหนองตอนะครับ ตรงนี้บ้านจาน ก็เป็นสีสันนะครับที่เราผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นสีสันของ เด็กๆนะครับที่ มีความสุขที่ได้เห็นน้ำนะครับ เพราะว่าในรอบ คิดว่า 20-30 ปีก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับต้อง ฝนฟ้าอากาศมันแปรปรวนมากในยุคนี้นะครับก็ไม่แน่ก็ ปีต่อไปก็ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะมีอีกก็เป็นได้นะครับแต่ว่าในรอบ 30-40 ปีที่ผมเห็นเนี่ยครับปีนี้น้ำเยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นทางลัดนะครับลัดมาจาก หมู่บ้านผือนะครับหรือว่าโรงเรียนบ้านผือลัดมาอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณได้อีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้ ก็จะชน อบต.หนองม้าเลยครับนี่ครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปแยกบ้านหนองตอนะครับ
อือฮึ สวน
ดูน้ำไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ดู บรรยากาศแถวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือคือเราวัดบ้านจานนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ก็ทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็ชะลอนะครับ เขตชุมชนค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆวิ่งนะครับ ตรงนี้ มีคนข้ามถนน หรือว่ามีเด็กปั่นจักรยานอย่างเงี้ยต้องค่อยระมัดระวังนะครับ เวลาขับรถนะครับ หรือไม่ถ้าเวลาเราขับรถลุยน้ำอย่างเงี้ยต้องปิดแอร์เปิดกระจกแล้วก็ ใช้เกียร์ต่ำแล้วก็เร่งรอบให้มันคงที่นะครับ ต้องเร่งประมาณใช้เกียร์ต่ำๆเลยเกียร์2นะครับ ไปเรื่อยๆ เวลาเราเจอน้ำ ระดับครึ่งล้ออย่างนี้นะครับ ต้องปิดแอร์นะครับ หลักๆเลย เดี๋ยวพัดลมมันจะตีน้ำขึ้นไปหาเครื่องยนต์หรือว่าแอร์ให้เกิดความเสียหายได้นะครับ ครับ ถึงสี่แยกโพธิ์ศรีสุวรรณแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศการเดินทาง ดูน้ำแล้วก็ดูข้าวนะครับ ที่ เส้นทางระหว่างหมู่บ้านบ้านเดื่อแล้วก็บ้าน จานนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับถึงแยกโพธิ์ศรีสุวรรณแล้วนะครับ ซ้ายมือเราก็ไปศรีสะเกษขวามือเราก็ไป อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ